อบจ.นำทีมบุคลากรทางการแพทย์บริการฉีดวัคซีนทางเลือกเข็มสองให้ผู้พิการ กกต.อุบลพร้อมดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกและนายกอบต.จับคนร้ายตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์ผู้สูงอายุได้ทรัพย์สินกว่า สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท แม่วอนช่วยตามหาลูกสาวหลังหายตัวปริศนาจากคอนโดตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดยซันซิลครีมหนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวยสระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนำทีมบุคลากรทางการแพทย์บริการฉีดวัคซีนทางเลือกชิโนฟาร์ม เข็มสอง ให้ผู้พิการที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์โอท็อปเซ็นเตอร์
ท่านกนิกาตันติศิริ
นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนำทีมบุคลากรทางการแพทย์ลงพื้นที่ภาคสนาม บริการฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มแบบเชิงรุกให้กับผู้พิการซ้ำซ้อน ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว และผู้พิการทางสติปัญญาเข็มที่สองจำนวน สามสิบ คนซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลผู้พิการจำนวน ห้า คน รวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบห้า คน โดยมีว่าที่ร้อยตรีหญิงกีรณา หลำเนียม ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัย ให้การต้อนรับณศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าผู้พิการถือเป็นกลุ่มเสี่ยงและเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้เข้าถึงวัคซีนได้ครอบคลุมและทั่วถึงรวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันลดอัตราการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตอีกด้วย
วันนี้ได้นำวัคซีน มาฉีดให้กับผู้พิการซ้ำซ้อน เป็นเข็มที่สองแล้วมาครั้งที่สองก็รู้สึก ดีใจและภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสได้มาดูแลพี่น้อง ชาวจังหวัดอุบลที่ด้อยโอกาสแล้วก็ มีโอกาสแวะทักทายเยี่ยมเยียนกับ ด้อยโอกาสทุกท่านก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจที่ได้เห็น ลูกๆหลานทุกคน ได้รับวัคซีนในครั้งนี้แล้วก็ ถือโอกาสขอบคุณทาง สื่อมวลชน ทางผู้อำนวยการกองสาธารณสุขแล้วก็ท่านสจทุกคนครับที่ได้ช่วยกันอนุมัติงบประมาณ ในการจัดสรรวัคซีนมาให้มาดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลในครั้งนี้ก็รู้สึกภูมิใจและขอบคุณมาก ที่มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวนี้เรากำลังดูอยู่ว่าเราจะเข้าในพื้นที่อำเภอวารินคาดคาดว่าจะประมาณอีก ประมาณ วันที่สิบ วันที่ยี่สิบสี่กันยาที่ถึงนี้จะต้องเข้าไปที่ ที่เคืองในแล้วก็วารินชำราบอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพวกผู้ด้อยโอกาสที่เข้าไม่ถึงวัคซีนเราเราจะ ไปดูแลถึงบ้าน ทุกคนครับ ผู้ป่วยติดเตียงนี้ปกติเราก็ไป ประจำอยู่แล้ว เมื่อสักเดือนที่แล้วเราก็ได้ไปที่เขื่องในก็ไปต่อไปก็จะวันที่ยี่สิบสี่ที่ถึงนี้เราจะไปเป็นเข็มที่สองแล้ว นำวัคซีนให้เข้าหาพี่น้องประชาชนอีกครั้ง ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลทั้งหมดนะครับว่าใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะครับหรือยังเข้าถึงไม่ถึงโอกาส เข้าถึงวัคซีนก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านครับ ช่วยกันฉีดวัคซีนเพื่อ จะได้ลด การแพร่ระบาดโควิดทั้งหมดแล้วก็ให้บ้านเมืองเราไปได้สะดวกแล้วก็เศรษฐกิจของเราก็จะดีขึ้นครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย
ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ สภา
นายสัญญากรุงแก้วรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีให้สัมภาษณ์กับ วี Cable ที วี อุบลราชธานีผ่านระบบซูมประเด็นการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่งทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีความพร้อมที่จะดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายซึ่งภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีลงมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบล อบต.และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะได้แจ้งมติคณะรัฐมนตรีให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบเพื่อประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลต่อไป สำหรับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเบื้องต้นกำหนดไว้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เข้าคูหารับบัตร สอง ใบ บัตรสมาชิกกาได้ไม่เกินจำนวนสมาชิกที่แต่ละเขตนั้นพึงมี บัตรนายกกาได้หมายเลขเดียว
ผมนายสัญญากรุงแก้วนะครับ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล โทษนะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็ในจังหวัดอุบลราชธานีก็เตรียมความพร้อมมานานพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเลือกตั้งตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม นี่ก็หกสี่นะครับก็มีความพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องของ งบประมาณงบประมาณของท้องถิ่นนะครับซึ่งได้ประสาน กับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกกตกลาง มายังท้องถิ่นแล้วก็กกตก็ประสานโดยตรง นะครับให้จัดงบประมาณไว้ซึ่งขณะนี้ก็มีความพร้อมนะครับเรื่องของบุคลากรนะครับในเรื่องการสนามกกตประจำ องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งจะบริหารจัดการเลือกตั้งนะ ก็เตรียมความพร้อม ก็ได้เสนอไปยัง กกตเพื่อมีมติแต่งตั้งไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็คงจะ ทราบข่าวแล้วว่าวันเลือกตั้งนะครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งก็คงจะเตรียมความพร้อมกัน แล้วนะครับในระดับขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับมีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะ ขอเรียนว่าเป็นอันดับสองของประเทศนะครับรองจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็เท่ากันกันนะครับเป็นอันดับสองเท่ากับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็คงจะ เตรียมความพร้อมได้ ในระดับที่ค่อนข้างดีนะที่เรียนอย่างนี้ก็เพราะว่า ได้ประชุมกับ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นไปรอบนึงแล้วนะเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเพื่อจะซักซ้อมกัน ในเบื้องต้นไว้บ้างแล้วนะครับการเลือกตั้ง แบบ New Normal นะ New Normal นี่ก็ กกต.ก็ได้ใช้มาตั้งแต่เลือกตั้งของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและก็เทศบาล และก็คงจะต้องใช้แน่นอนนะครับกับองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ รูปแบบก็คือ ก็จะมีมาตรการนะครับมาตรการแรกก็คือมาตรการหนึ่ง ก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะครับ สองก็เว้นระยะห่างนะครับ สามก็คือในเรื่องของการใช้เจลล้างมือนะ นะครับ ซึ่ง กระบวนการนะผมขอนำเรียนกระบวนการเพื่อความมั่นใจของ ประชาชนผู้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับกกต.ก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เหมือนกันนะก็ไม่อยากจะให้ มีการกระจายของโรคระบาดร้ายแรงนี้เกิดขึ้นนะ กระบวนการก็คือ จะมีอสมนะจำนวนอย่างน้อยสองสองท่านนะที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง นะครับทำหน้าที่ วัด อุณหภูมินะวัดอุณหภูมิ ถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะไปเข้าช่องคูหาพิเศษนะช่องช่องคูหาพิเศษ ครับถ้า จะพูดเรื่อง อุณหภูมิปกติก่อนนะ ก็จะเข้า อันดับถัดไปนะอันดับถัดไปก็จะ ให้ ไปยังอสมอีกคนหนึ่งนะที่อยู่หน้าหน่วยนะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะแล้วก็เข้าไปยัง หน่วยเลือกตั้งนะซึ่งจะไปเจอกับ กบนท่านแรกนะที่ถือบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งชุดหมายเหตุการลงคะแนนนะ อันนี้ก็จะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็จับปากกานะ ในการลงชื่อ ในชุดหมายเหตุการลงคะแนนนะ แล้วก็จะผ่านไปยัง รับบัตรรับบัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะ นี่กบนท่านหนึ่งจ่ายนะท่านอีกท่านหนึ่งก็จ่ายบัตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะส่ง ตั้งบัตรแสดงตนแล้วก็บัตรเลือกตั้งให้กับ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะซึ่งกระบวนการนี้จะให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะก่อนที่จะรับบัตรจากกรรมการประจำหน่วย แล้วก็นำไป ยังขวาลงคะแนน นะทำเครื่องหมายกากบาทพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยนะครับนำกลับมา หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองลงในบัตรเลือกตั้งนะครับซึ่งจะเห็นว่ากระบวนการนี้ก็ได้ ฆ่าเชื้อแล้วนะตอนจับบัตรเลือกตั้งนะแล้วก็ทำเครื่องหมายกากคะแนนลงมาใส่ในหีบบัตรนะครับหลังจากนั้นก็ ไปยังทางออกนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งนะเป็นว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะเลือกตั้งซึ่งก็จะเห็นว่าค่อนข้างปลอดภัยนะ เพราะเราใช้กับอบจอย่างอย่างที่เรียนนะแล้วก็ใช้กับ เทศบาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะก็ขอเรียนฝากไปยัง ท่านผู้ชมนะที่เคารพทุกท่านว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งในรอบแปดปีนะที่ที่ไม่ได้เลือกตั้งมานะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเลือก นะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ท่านเห็นว่าเป็นคนดีนะครับ มีความรู้ความสามารถนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับรู้ปัญหาของท้องถิ่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ นำพาพัฒนาท้องถิ่นเราให้เจริญก้าวหน้าได้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือกคนที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ ครับก็มีกระแสข่าวทุกครั้งนะครับว่าเวลาเลือกตั้งแล้วมีการซื้อเสียงกันนะก็อยากจะเชิญชวนว่าต้องช่วยกันตรวจสอบดูแลนะครับแล้วก็เลือกคนดีนะครับ ก็เน้นย้ำว่าเชิญชวนให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากที่สุดนะครับ ครับเพราะสี่ปีมีครั้งหนึ่งนะ <laughs> เลือกไปแล้วก็ต้องตัดสินใจดีนะเพราะสี่ปีจึงจะเริ่มกันมาอีกนะครับถ้าไม่มีการยุบสภาหรืออะไรก็แล้วแต่นะนะครับ
จับคนร้ายตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์และลักทรัพย์ หก ครั้งภายใน สอง เดือนค่ะ เลือกเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุได้ทรัพย์สินไปกว่า สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท สารภาพนะคะตกงานติดยาบ้า ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพร้อมด้วยพันตำรวจโทนพดลเปลี่ยนรูปรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพันตำรวจโทวิมลบุญมานันท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีแถลงข่าวผลการจับกุมคนร้ายก่อเหตุชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์และลักทรัพย์จำนวนหกครั้งภายในสองเดือนรวมมูลค่าความเสียหาย สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท ทั้งนี้พันตำรวจโทนพดลเปลี่ยนรูปรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีพร้อมด้วยพันตำรวจตรีอดิศักดิ์ชัยศาสตร์สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีนำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่คนร้ายได้ตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์และลักทรัพย์และติดตามจับกุมนายกิติศักดิ์หรือกุ้งแจ่มหมื่นวัยอายุสามสิบปีอยู่ที่บ้านเลขที่สิบสี่ซอยบุรพาในสี่ถนนบุรพาในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์และลักทรัพย์จำนวนหกครั้งรวมมูลค่าความเสียหาย สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทเริ่มจากวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมก่อเหตุลักทรัพย์ร้านขายของชำซอยชยางกูล สามสิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี ทรัพย์สินที่ได้ไปเป็นเงินสด สี่พัน บาท สร้อยคอทองคำน้ำหนัก หนึ่ง บาท และนำบัตร เอ ที เอ็ม ของผู้เสียหายไปกดเงินสดออกมา เจ็ดพัน บาท รวมมูลค่าความเสียหาย สี่หมื่น บาท วันที่ สิบ สิงหาคมก่อเหตุลักทรัพย์ที่หน้าบ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ หนึ่ง ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองอุบลราชธานี ทรัพย์สินที่ได้ไปคือเงินสดจำนวน แปดพัน บาท แหวนเพชร สอง วง บัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย และบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพของนางอุดร อรัมสัจกุล รวมมูลค่าความเสียหาย แปดหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก่อเหตุชิงทรัพย์ที่บริเวณถนนบุรพาในตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทรัพย์สินที่ได้ไปคือโทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง เงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท และบัตร เอ ที เอ็ม ธนาคารธกส สาขาอุบลราชธานี รวมมูลค่าความเสียหาย สามพัน บาทวันที่ สอง กันยายนก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าแปด ถนนอุบลตระการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ทรัพย์สินที่ได้ไปคือสร้อยคอทองคำพร้อมจี้น้ำหนัก สอง บาท รวมมูลค่าความเสียหาย เจ็ดหมื่น บาท วันที่ เจ็ด กันยายนก่อเหตุลักทรัพย์ที่ร้านขายของชำเติมเต็ม เลขที่ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง ถนนสุขาสงเคราะห์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ทรัพย์สินที่ได้ไปคือเงินสดจำนวน สองหมื่นสามพัน บาท ต่างหูทองประดับเพชรจำนวน หนึ่ง คู่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และธนบัตรที่เก็บสะสมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมมูลค่าความเสียหาย สามหมื่นหนึ่งพัน บาท และวันที่ สิบสาม กันยายนก่อเหตุลักทรัพย์ที่ร้านเจ๊หมวย ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองอุบลราชธานี ทรัพย์สินที่ได้ไปคือกระเป๋าสตางค์หนึ่งใบ รวมมูลค่าความเสียหาย สองพัน บาท รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด หก ครั้งประมาณ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท พันตำรวจเอกธนพันธ์พดุงการกล่าวว่าผู้ก่อเหตุจะขับรถจักรยานยนต์ตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านพักและร้านขายของชำ โดยส่วนใหญ่เลือกเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุจากนั้นรอจังหวะที่ผู้เสียหายเผลอแล้วเดินเข้าไปหยิบเอาทรัพย์สินหลบหนี นอกจากนี้ก็ได้ก่อเหตุกับเหยื่อที่วางกระเป๋าทรัพย์สินไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตามหน้าบ้าน โดยใช้วิธีการขับรถจักรยานยนต์เข้าไปประกบแล้วหยิบกระเป๋าทรัพย์สินหลบหนีไปโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าตกงานรายได้ไม่พอกับรายจ่ายภายในครอบครัวติดยาเสพติดจึงแจ้งข้อหาชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์และลักทรัพย์ แม่วอนลูกสาวหายตัวจากคอนโดกว่า เก้า วันค่ะ ญาติตระเวนหาไม่พบเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.พหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ให้ช่วยตามหาแต่ไร้วี่แวววันเกิดอันตราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีแม่วอนช่วยตามหาลูกหลังหายตัวปริศนาจากคอนโด ไอ ดี โอ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมากว่า เก้า วัน ใครพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแส อยากรู้ลูกไปอยู่ไหน เกรงว่าจะได้รับอันตราย หรืออาจจะถูกล่อลวงไป โดยวันที่ลูกสาวหายตัวไปไม่ได้นำเสื้อผ้าติดตัวไปมีเพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวและไม่สามารถติดต่อได้เลย เกรงว่าจะได้รับอันตราย หรืออาจจะถูกล่อลวงไปพี่สาวที่อยู่กรุงเทพมหานครได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินกรุงเทพมหานครให้ช่วยตามหาก็ยังไม่พบ ทั้งนี้หากใครพบเห็นสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า สอง นายวิรันเคหวัฒน์พี่ชาย นายสมปองบุษบางอายุ หกสิบสอง ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนสูง ตำบลหนองนกทาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่าลูกสาวชื่อนางสาวรุ่งอรุณเคหวัฒน์อายุ สามสิบสอง ปีไปทำงานที่กรุงเทพพักอยู่คอนโด ไอ ดี โอ ภายในซอยลาดพร้าว สิบเก้า แขวงจอมพล เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หายจากคอนโด ไอ ดี โอ ที่พักตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นเวลา เก้า วัน ญาติตระเวนหาตามบ้านญาติแล้วก็ยังไม่พบวี่แววทราบว่าวันที่ลูกสาวหายตัวไปไม่ได้นำเสื้อผ้าติดตัวไปมีเพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวและไม่สามารถติดต่อได้เลยเกรงว่าจะได้รับอันตรายหรืออาจจะถูกล่อลวงไปพี่สาวได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินกรุงเทพมหานครให้ช่วยตามหาก็ยังไม่พบ
เออ ไม่เป็นห่วงจะได้ลูกโอ้ยคือเห็นหน้าคือตามอมออมอดูหลอดไม่แหงบ่ซ้ำบายแหงสิแย่ลงกว่าเก่าด้วยนะแล้วสิไปก่อนลูก
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม บาท สิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบหกบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบแปดบาทสี่สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบหกนาที สำหรับวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมและก็โปรโมชั่นดีๆจากปุ๋ยตรามงกุฎไปติดตามกันเลยค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ สิบแปด แปด แปด บวก ซี เอส ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ